แววมักลำไยโคกก็พี่น้องเอ้ยดกคักหน้าเพิ่น <laughs> หน้าตัวเจ้าของล้มถิ่มเบิดโอ้ยอ้ายนี่เราเป็นจั่งซี้ เอ้า ไปเห็นอยู่หน้าเพิ่นก็อยากตำถิ่มเด้นี่หมู่เจ้าเชื่อบ่ อันอาจจะเว้านำคนมีรถไถนี่ค่ะ นี่เด้หน้าตาบักลำไยโคกพี่น้อง <laughs> บักลำไยบ้านบ่เป็นปีนี้บ้านไผเป็นเนี่ยคอมเมนต์มาบ้านข้อยบ่เป็นบักลำไยบ้านหั้นนะ
บ้านจันทน์
บ้านจันทบุรีสงสัยสิเป็นอยู่ <laughs> เบิ่งมาแต่หน้านี่สภาพ เอาแม่งทุกอย่างที่ขวางหน้าบ่เอาแต่หลักหัวนะคะ พี่น้องบ่เอาแต่หลักหัวซาโลเกียนนบรถไถค่ะปาดย้อนแสงเนาะดกคักดิปาดซาโลเกียนมักลำไยโคกเด้อพี่น้องเด้อพัวดกคักหน้าเพิ่น <laughs> เอาทุกอย่างบ่เอาแต่หลักหัวนะคะ พี่น้อง เออ พอแล้ว เอาไว้เพิ่นขายนะ <laughs> บักลำไยโคก <laughs> เอาทุกอย่างมันหักหาของเพิ่นบ่เอาแต่หลักหัว ไปพี่น้อง ได้เต็มสลิงเลยก็เมื่อเลย เอาทุกอย่างบ่เอาแต่หลักหัวเพิ่นนั่นแหละ เพราะว่าคร้านขุด
หินเหมือนเลยวะ